ลูกที่ดี อย่าพูดแบบนี้ใส่พ่อแม่เด็ดขาด เพราะพ่อแม่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ 1. บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องมายุ่ง พ่อแม่บางบ้านมักจะกลัวว่าลูกเหนื่อยจากการทำงาน ไม่อยากให้ลูกกลับมาเหนื่อยที่บ้านอีก ก็จะมาเก็บข้าวของในห้อง ซักผ้า ถูผ้า รีดผ้า เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ลูก แต่บางทีเผลอทำเสื้อผ้าไหม้ ล้างห้องน้ำจนสิ่งของในห้องน้ำเสียหาย ลูกก็ไม่ควรไปบอกพ่อแม่หรือต่อว่าพ่อแม่ ว่าไม่ต้องมายุ่งได้ไหม ของเหล่านี้หนูจัดการได้ แบบนี้ทำให้พ่อแม่ยิ่งเสียใจนะ ท่านหวังดีกับเรา ท่านกลัวเราเหนื่อย ก็เลยต้องทำให้เราไง 2. บ่นอะไรอยู่ได้ น่ารำคาญ พ่อแม่มักจะสอนจะพูดสิ่งต่างๆ กับเราเสมอ แม้ว่าเราโตเท่าไหร่ เราก็ยังเป็นเด็กสำหรับท่านอยู่ดี พ่อแม่บางคนอาจจะพูดบ่อยจนเกินไป เพราะท่านเป็นห่วง บอกกับเราซ้ำๆ ซากๆ จนบางครั้งลูกอย่างเราก็เผลอปากพูดออกไปว่า พ่อบ่นอะไรน่ารำคาญ แม่บ่นอะไรน่ารำคาญจริงๆ เลย พ่อแม่ที่บ่นเพราะว่าท่านเป็นห่วง อย่าพูดแบบนี้กับท่านเลยนะคะ ท่านเองก็มีความรู้สึกมีหัวใจ ท่านจะเสียใจมาก ถ้าลูกอย่างเรามองความหวังดีของท่านเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ 3. ไม่ต้องถามเยอะได้ไหม บอกไปก็เท่านั้น ไม่รู้อยู่ดี จริงอยู่นะคะ ที่เรื่องบางเรื่องที่พ่อแม่อาจจะไม่เข้าใจเหมือนเรา เพราะเราเป็นวัยรุ่นเราทันสมัย แต่พ่อแม่ท่านก็อยากรู้เพื่อคุยกับเรา เพื่อให้คำปรึกษากับเรา ท่านก็เลยถามเราซ้ำๆ อย่ารำคาญท่านเลยค่ะ เพราะพ่อแม่เป็นคนสมัยเก่า เราเป็นคนสมัยใหม่ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หาตรงกลางให้ท่าน ให้ท่านได้มีคำปรึกษาให้กับเราบ้าง แล้วท่านจะมีความสุขนะคะ 4. นิสัยแบบนี้ก็ได้มาจากพ่อแม่นั่นแหละ เวลาทะเลาะอะไรกับพ่อแม่ ไม่ควรยอกย้อนท่านนะคะ ว่านิสัยที่เราได้มาที่เราเป็นเนี่ย มาจากท่านไม่ใช่เหรอ แบบนี้ถือเป็นคำพูดที่รุนแรงมาก จะทำให้ท่านเสียใจอย่างมาก คำพูดของเรา เราอาจจะไม่คิด เราเป็นคนพูด เราไม่ได้ยินคำพูดของตัวเอง แต่คนที่ฟังมันบาดลึกไปตรงกลางหัวใจเลยนะคะ ท่านจะเสียใจมาก แล้วเราเองจะคิดได้เมื่ออารมณ์เย็นและรู้สึกผิด แต่ตอนนั้นก็คงสายไปแล้วนะ 5. ทำไมไม่เป็นเหมือนบ้านอื่นบ้าง หยุดเปรียบเทียบพ่อแม่ตัวเองกับพ่อแม่คนอื่นเถอะนะคะ เราเองเราก็ไม่อยากให้พ่อแม่เปรียบเทียบเรากับเพื่อนหรือคนอื่น คิดดูสิว่าตอนเราเป็นเด็กพ่อแม่มักจะพูดเปรียบเทียบเรากับเพื่อน เราเสียใจแค่ไหน ณ วันนี้เราโตแล้วเรามีการงานที่ดีทำ แต่เรากลับเอาพ่อแม่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบ้าง ท่านจะยิ่งเสียใจแค่ไหน ท่านเลี้ยงเรามาอย่างดี เราเองก็ต้องดูแลและเลี้ยงท่านอย่างดีเช่นกันนะ 6. บอกตั้งหลายครั้งแล้ว ทำไมยังทำไม่ได้อีก ก็พ่อแม่เรานับวันก็ยิ่งแก่ลง ท่านก็มักจะหลงๆลืมๆบ้าง เราเองก็อย่าหงุดหงิด ที่จะต้องบอกท่านซ้ำๆ ตอนเราเป็นเด็ก พ่อแม่ไม่เคยรำคาญที่เราถามท่านซ้ำๆ เราไม่รู้เรื่องอะไร ท่านเองก็จะอธิบายและตอบเราทุกครั้ง ไม่เคยบ่นหรือต่อว่าเราเลย แต่ทำไมเมื่อเราโตขึ้นเรามีความรู้ เรามีความสามารถ พ่อแม่ถามเราบ้าง เรากลับหงุดหงิดและรำคาญท่าน สิ่งเหล่านี้ที่เราทำมันทำร้ายจิตใจพ่อแม่เป็นอย่างมากนะ ให้ทำดีกับท่านให้มาก อย่ารำคาญท่านเลย ในวันที่ท่านมีชีวิตอยู่ ดูแลและใส่ใจท่านให้มากๆ ไม่ใช่มาร้องไห้คร่ำครวญอยากทำดีกับท่านในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ว